วันนี้จะมาให้ดูหินลับมีดนะครับ เป็นหินลับมีดอินเดียนแดงนะครับ รุ่นดั้งเดิมนะครับนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ผลิตเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะ แต่เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ซึ่งนะครับ ทางบริษัทยิบเอ็นซอยนะครับ เป็นคนนำเข้ามาแพ็กเกจนะครับ นี่เลยนะครับนำเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ก็มีเบอร์โทรเรียบร้อยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะมีมีบาร์มีรหัสอะไรไม่รู้ของเขานะครับ ตัวนี้นี่เป็นของแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้การันตีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครหาซื้อก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ต้องมีตราบริษัท ยิบอินซอยนะครับ และแยก จำกัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้ อ่ะทีนี้มาให้ดูด้านหน้า ตรงด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ ปิดหัวปิดท้ายแกะนะครับ ทีนี้ก็มาอีกให้ดูหนึ่งข้างหนึ่งข้างจะเป็นรูนะครับ ให้เราสามารถดู ดูลักษณะของหินนะครับได้นะครับ ส่วนบริษัทก็ชัดเจนครับ บริษัทยิบอินซอยและแยกนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นแพ็กเกจดั้งเดิม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ Combination Sharpening Stone นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คาร์โบรินดัม อ่ะทีนี้ ไม้แกะนะครับ แกะดูด้านในกันนะครับ อ่ะแกะแกะออกมานะครับ ให้แฟนเป็นคนแกะออกมานะผมเป็นคนถ่ายกล้องนะครับ อันนี้ยังยังจะไม่ทำการรีวิวทดสอบนะครับ แต่จะมาให้ดูลักษณะนะครับของ ของเกรด A นะครับ ของบริษัท ยู เอ็น ซอยมันเป็นยังไงนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อของหินนะครับ จะมีลักษณะ อยู่สองด้านนะครับ ด้านหยาบ กับด้านละเอียดนะครับ ด้านหยาบนี่ก็ประมาณ ประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ โดยคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูสเปคมานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนะครับ ขึ้นลงโดยประมาณนะครับ เป็นหน้าหยาบนะครับ ก็มีอยู่สองด้านนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าดูผ่านกล้อง เราจะดูไม่ชัดเจนมันเป็นสีอะไร แต่ถ้าดูผ่านตาเนี่ย มันจะดูชัดเจนว่าตัวนี้สีเทานะครับ ส่วนตัวนี้ จะออกคล้ายๆเขียวๆนะครับ เขียวนิดๆนะครับ นะครับ เขียวนิดๆ สวยนะครับ เนื้อสวยนะครับ เป็นหินสองหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ผมบอกไปนะครับ นะครับ หน้าละเอียดกับหน้าหน้าหยาบนะครับ หน้าละเอียด ส่วนการรีวิวทดสอบเดี๋ยวค่อยมาทดสอบให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้ก็มาให้ดูก่อนสำหรับท่านที่กำลังจะหาซื้อว่าจะหาซื้อยังไงนะครับ ก็ลองไปดูยังดูจากคลิปนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อมันนะครับ ด้านละเอียดจะมีน้อยนะครับ ด้านหยาบจะมีเยอะ ด้านละเอียดก็จะออกสีเทาๆนะครับ ออกสีเทาๆ ตัวดำไม่เชิงครับ ออกเทาๆนะครับ เทา เทาเข้มๆนะครับ ด้านหนึ่งถ้าเราดูดีๆจะออกเขียวๆนะครับ เขียวๆเนื้อออกเขียวๆและหยาบกว่า ส่วนตรงนี้เป็นรูปคนป่านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปคนป่าเป็นลักษณะลึกลงไปด้านในย้ำนะครับปั๊มลงไปด้านล่างนะครับตรงนี้ ลงไปฝังในเนื้อเลยนะครับ แต่จะมีเยอะกว่าด้านละเอียดนะครับ มาให้ดูกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องก็เป็นลักษณะนี้มีบาร์นะครับตรงนี้ มีบาร์เรียบร้อยนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดนะครับการปิดเปิดจะปิดเปิดตรงหัวนะครับนะครับ นะครับท้ายนะครับปิดเปิดหัวท้ายได้นะครับ นะครับปิดเปิดหัวท้ายได้นะครับ เมื่อเราหินออกนะครับต้องหินออกจากหัวและท้ายเท่านั้นนะครับ นี่คือของแท้นะครับ ส่วนด้านข้างนี่เลยนะครับ ซูมชัดๆนะครับ ต้องมีคำว่าบริษัทยิบอินซอยและแยกจำกัดนะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยและมีเบอร์โทรนะครับอันนี้คือของจริงนะครับตัวนี้ นะครับคนไปดูเจอของปลอมมาก็ พยายามดูดูแล้วกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีรู รูตรงนี้มันจะเห็นเนื้อหินนะครับ เห็นเนื้อหินทั้งชั้นบนและชั้นล่างครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ดูหินลับมีดตราคนป่านะครับอินแดงแดงนะครับ จากบริษัทยิบเอ็นซอยนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ